ก็ทางด่านเดียวกันฮะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองครับเขาบอกชาวบ้านเนี่ยทนไม่ไหวกับปัญหาสุขภาพจากเขาเรียก
ค่ะ อืม
ฝุ่นควันนี่แหละก็เรียกว่าควักเงินตัวเองช่วยเหลือตัวเองไปเลยนะครับแล้วก็หลังเจอที่ฝุ่นพิษเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยเนี่ยขณะเดียวกันในส่วนของจังหวัดเองนะครับก็มีการมีแผนจะเร่งระดมทำฝนหลวงนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งต้องรอดูว่าจะมีพื้นที่ไหนที่ฝนตกจากฝนฟ้าคะนองก่อนหรือเปล่านะฮะหรือว่าก็ต้องมีการดูเรื่องของพยากรณ์อากาศด้วย
ค่ะ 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 นี่สมัยก่อนดิฉันเป็นนักข่าวกระทรวงเกษตรนะขึ้นบินทำฝนหลวงด้วยนะ
ครับ ครับ
อุ้ยมันมันไม่ได้แบบสบายนะในการทำโอ้โหไม่ง่ายค่ะแล้วคนที่ทำเนี่ยก็
มันมันติดง่ายไหมฮะมันสามารถเกิดขึ้นง่ายไหมฮะ ไม่ง่าย ครับ
ก็ไม่ง่ายอีกเหมือนกันต้องเอาใจช่วยด้วยค่ะ
ครับ
มาดูเรื่องราวนี้กันก่อนค่ะ ชาวบ้านในตำบลฟ้าห้ามนะคะ บอกไปแล้วค่ะ คุณก้องบอกแล้วว่าสุดทนนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ วิกฤตหมอกควันค่ะ กระทบกับสุขภาพนะคะ เขาเนี่ยก็ยอมควักเงินตัวเองซื้ออุปกรณ์ แล้วก็จ้างช่างเนี่ยขึ้นไปติดสปริงเกอร์น้ำบนหลังคากันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็ยอมเสียเงินนะคะ เปิดน้ำวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อลดหมอกควันรอบบ้าน สร้างความชุ่มชื้นให้กับอากาศนะคะ หลังต้องเผชิญหมอกควันพิษเนี่ยค่ะนานกว่า
อืม
สอง สัปดาห์แล้ว แม้ว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นการแค่บรรเทา แต่ก็ยังสามารถช่วยในเรื่องของอาการคัดจมูก หายใจไม่ออกได้บางช่วงเวลาค่ะ เรียกได้ว่าอะไรที่ทำได้เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านทำหมดนะคะซึ่งการติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าวนะคะ
ครับ
ก็ช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองรอบตัวบ้านลงได้บ้าง นอกจากนี้ก็ทำให้อากาศนะคะ สดชื่นได้บ้าง แล้วก็ยังช่วยลดความร้อนรอบตัวบ้านได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นส่วนช่วยในการสร้างความชุ่มชื้นให้กับอากาศไปในตัว แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ้นเดือนนี้ค่ะ ค่าน้ำประปาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ ทางนี้จึงวอนนะคะ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ จริงใจแล้วก็จริงจังกับการแก้ปัญหานี้นะคะ เพราะว่ามันกระทบกับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยในขณะที่ทางจังหวัดเองนะคะ ก็เร่งประสานไปยังหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนบนนะคะ ของเชียงใหม่ค่ะ ให้เร่งปรับแผนนะคะ หลังสภาพอากาศเป็นใจแล้วค่ะ ตอนนี้สามารถมาสร้างฝนหลวงเพื่อแก้ปัญหาหมอกควัน แล้วก็ไฟป่าของภาคเหนือ ก็เน้นพื้นที่เชียงใหม่ลำปาง แล้วก็แพร่ค่ะ
ครับจริงๆที่สร้างไว้เนี่ยไม่ใช่แค่เปลืองน้ำนะฮะเปลืองไฟด้วยเพราะว่าต้องดูดน้ำขึ้นไปบนหลังคา
ค่ะ อ๋อ
อ่านะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าลดความร้อนในบ้านไปแล้วก็ลดฝุ่นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับอ่าในส่วนของฝนหลวงนะครับล่าสุดเองฮะทางกรมฝนหลวงครับและก็การบินเกษตรครับได้ตรวจพบนะฮะว่ามีสภาพอากาศที่เหมาะสมในการขึ้นปฏิบัติการสร้างฝนหลวงในพื้นที่ภาคเหนือครับโดยเมื่อวานนี้ฮะเมื่อวันที่แปดมีนาคมเนี่ยได้ให้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือครับตอนบนครับที่เชียงใหม่ครับขึ้นปฏิบัติการสร้างฝนเพื่อบรรเทาปัญหาหมอกควันและไฟป่าบริเวณพื้นที่เป้าหมายก็คือพื้นที่ป่าไม้ดอยพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับพื้นที่ป่าไม้อำเภอแม่ทะแม่เมาะครับจังหวัดลำปางครับรอยต่ออำเภอลองจังหวัดแพร่
ใช่เขาจะทำยังไงได้อืม
พื้นที่ป่าไม้อำเภอจอมทองอำเภอฮอดนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ครับโดยเว็บไซต์นะครับ ไอ คิว แอร์ เนี่ย ดอท คอม ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รายงานคุณภาพอากาศและจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษทั่วโลกครับมีการจัดอันดับให้เมืองเชียงใหม่เองนะครับ เป็นเมืองที่มีมลพิษอากาศสูงสุดเป็นอันดับที่สองของโลกต่อเนื่องฮะรองจากเมืองการาจีประเทศบังคลาเทศครับโดยข้อมูลจากดาวเทียมจิสด้าเนี่ยรายงานพบจุดความร้อนของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีจุดความร้อนอยู่อีกหลายร้อยจุดเลยครับที่จะต้องเร่งแก้ไขครับ
ค่ะ แดงเถือกเลยค่ะคุณก้อง
อ่าเขาเรียกว่าถ้าเกิดจุดความร้อนนี่คือการจุดไฟถูกไหมฮะมินเป็นบริเวณที่มีไฟขึ้นมา
อือหือ ค่ะ ใช่ ด้วยก็อาจจะเป็นในเรื่องของความร้อนสะสมตรงนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับ อืมครับ